วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
มีตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
มหาเทพผู้สร้างสรรพชีวิต ทุกชีวิตบนโลกใบนี้ หากเราพูดถึง ศาสนาพราหมณ์หรือศาสนาฮินดู ที่เรารู้จักกันในยุคปัจจุบัน เราจะต้องเข้าใจกฎแห่งการมีอยู่ขององค์มหาเทพต่างๆ แต่ในวันนี้เราจะมาพูดถึงมหาเทพ ที่เป็นผู้ที่ทำการสร้าง ชีวิตทุกชีวิตบนโลกใบนี้ แน่นอนเป็นใครไม่ได้นอกจากองค์พระศิวะมหาเทพ องค์พระศิวะถือเป็นมหาเทพที่ทำการสร้าง โลกใบนี้ให้เกิดขึ้นหรือนับว่าเป็นผู้ที่ทำการสร้างโลกใบนี้เลยก็ว่าได้ ตามคัมภีร์รามายณะของพราหมณ์ พระศิวะ ในเชิงไสยวนิกายหรือในเชิงการเคารพบูชาในศาสนาพราหมณ์ลัทธิไสยวนิกายคือลัทธิที่บูชาพระศิวะ เป็นลัทธิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและเป็นลัทธิที่เก่าแก่ที่สุดของศาสนาพราหมณ์ศาสนาพราหมณ์ได้บอกไว้ว่าพระศิวะคือผู้ที่ทำการสร้างโลก ปรางหนึ่งแห่งการ เกิดขึ้นของโลก ที่เรามักจะเห็นในรูปลักษณ์ในการเคารพบูชาก็คือปางพระศิวะนาฏราชหรือพระศิวะกำลังไล่ระบำหรือกำลังเต้น แต่จะมีใครรู้บ้างว่า ลึกๆแล้วอภิปรัชญาที่ถูกซ่อนเอาไว้ในปางพระศิวะนาฏราชหรือพระศิวะกำลังไล่ลำ จริงๆแล้วแฝงไว้ซึ่ง ในเชิงรูปลักษณ์ของพลังงานที่เกิดขึ้นต่างๆในโลกพระศิวะปางนี้ของ ศาสนาพราหมณ์ถือเป็นปางพระศิวะที่หมายถึงการก่อเกิดทุกสรรพสิ่ง ก็คือพระศิวะที่กำลังทำการตั้งโลกในการไล่ลำโดยเรียกว่าพระศิวะนาฏราชหรือพระศิวะไล่ลำแล้วกันเพื่อให้สมาชิกในรุ่นปัจจุบัน ได้มีความเข้าใจกันอย่างง่ายๆ พระศิวะที่กำลังทำการไล่ลำอยู่ มือข้างขวา ถือกองหรือบันเดาะ มือทางด้านซ้ายถือลูกไฟ หรือถือเปลวไฟที่ทำการเผาไหม้ทุกสรรพสิ่ง ให้กลับเข้าไปสู่การเริ่มต้นครั้งที่หนึ่ง ในปางนี้ได้บอกไว้เชิงรูปลักษณ์พลังงาน เอาไว้ว่าเป็นการสร้างรูปลักษณ์พลังงานหรือการสร้างสนามแม่เหล็กโลก ในเชิงปัจจุบันที่เราทำความเข้าใจและรู้จัก อย่างไรลองดูในรูปที่กำลังขึ้นให้กับสมาชิก ดูในขณะนี้เราจะเห็นเส้นดาวหกแฉก ที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะที่พระศิวะทำการไล่ลำ แล้วการย้ายมือพร้อมกับการเต้นของพระศิวะก็นำมาซึ่ง เส้นพลังงานหลายๆแฉกหรือหลายๆรูปลักษณ์ เปรียบเสมือนกับเป็นพลังงานเส้นแรก เราจะเห็นว่ารูปลักษณ์พลังงานเหล่านี้แหละถูกนำมาทำเป็นการสร้าง เทวสถานเทวาลัยหรือรูปลักษณ์ในการบูชา ความศักดิ์สิทธิ์ รูปลักษณ์ในการบูชาพลังงานในแต่ละองค์ในแต่ละเทพในศาสนาพราหมณ์หรือ ศาสนาฮินดู ที่เรารู้จักณปัจจุบันนี้แต่น้อยคนมาก ที่จะมาพูดถึงรูปลักษณ์ในเชิงลักษณะนี้ให้กับสมาชิกต่างๆทำความเข้าใจ ในการพระที่พระศิวะไล่ลำหรือพระศิวะนาฏราชเนี่ย เปรียบเสมือนกับการเป็นการพลังงานก่อเกิดเพราะฉะนั้น พลังงานแห่งการก่อเกิดทุกสรรพสิ่งชีวิตถ้าหากเราพูดว่ารูปลักษณ์แห่งการก่อเกิดพลังงานทุกสรรพสิ่งในโลก คือรูปลักษณ์แรกเนี่ยคือรูปที่พระศิวะทำการไล่ลำ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ถูกต้องและชัดเจน ในคัมภีร์ไสยวนิกายหรือศาสนาพราหมณ์ ได้ทำการ บูชาพระศิวะในหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นบูชาโดยใช้ คำ บูชาหรือบูชาโดยใช้อามิสบูชาในการสรรเสริญเยินยอ หรือแม้กระทั่งทำการบวงสรวงหรือบูชายันแห่งองค์พระศิวะ พระศิวะได้ถูกนำมาเป็นรูปลักษณ์แห่งการก่อเกิดอย่างที่เรารู้จักก็คือศิวลึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า หากในโลกเราขาดซึ่ง เพศชาย สรรพสิ่งในโลกไม่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระศิวะถึงเป็นตัวแทนแห่งพลังงานด้านสว่าง หรือเป็นตัวแทนแห่งพลังงานด้านหยาง เหมือนกับศาสนาต่างๆทุกศาสนา ถามว่าในรูปลักษณ์ของปัจจุบันเราจะเห็นได้อย่างไรว่าการบูชาพระศิวะมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ เป็นความโชคดีที่เราอยู่ในประเทศไทย ถึงแม้เราจะไม่ได้เกิดในอินเดียหรือเราจะไม่ได้อยู่ในอินเดียหรือในเทพเทือกเขาหิมาลัยซึ่งเป็นที่เชื่อว่าเป็นที่สิงสถิตแห่งองค์พระศิวะ แต่ในพื้น ภูมิประเทศแห่งประเทศไทย ก็เป็นสถานที่ที่ศาสนาไสยวนิกาย เผยแพร่ลงมาถึงนำซ้ำยังเป็นจุดรุ่งเรืองและเฟื่องฟู ในยุคยุคหนึ่งด้วย ก็คือในยุคของพุทธศตวรรษที่ประมาณที่15ก็คือในยุคของขอมเรืองอำนาจเทวาลัยหรือเทวสถาน ที่เป็นที่บูชาพระศิวะที่ขึ้นชื่อระดับโลกเป็นความโชคดีที่ว่าอยู่ในจังหวัดหนึ่งของประเทศไทย ก็คือที่บุรีรัมย์ก็คือปราสาทหินพนมรุ้ง ที่เรารู้จักปราสาทหินพนมรุ้งเนี่ยสร้างขึ้นมาในศตวรรษที่ 15คำว่าพนมรุ้งเนี่ย เป็นคำที่เพี้ยนมาในภายหลัง จริงๆแล้วปราสาทเนี่ยมีศิลาจารึกเรียกว่าวนังลุงเป็นภาษาเขมรโบราณที่แปลว่าภูเขาใหญ่ มันก็จะสอดคล้องกับการตั้งอยู่เทือกเขาของปราสาทหินพนมรุ้ง ถามว่า อะไรคือจุดชี้วัดว่าสถานที่นี้หรือเทวาลัยนี้เป็นที่บูชาแห่งองค์พระศิวะ เราจะเห็นได้เลยว่าในคัมภีร์รามายณะ ของพราหมณ์ได้บอกไว้ว่าพระศิวะเป็นผู้ที่ก่อเกิดทุกสรรพสิ่งในโลก ในปฏิทินสุริยคติก็คือปฏิทินที่ใช้ดูพระอาทิตย์ ในสมัยอดีตเนี่ยปฏิทินแรกคือใช้ปฏิทินระบบสุริยคติ ซึ่งมีความเที่ยงตรงสูงมาก แต่มาณยุคปัจจุบันนี้เราได้เปลี่ยนมาใช้ปฏิทินของจันทรคติเพื่อง่ายแก่การดู แต่ในสมัยอดีตเนี่ยปฏิทินที่มีความเที่ยงตรงที่สุดคือปฏิทินของระบบสุริยคติ ปราสาทหินพนมรุ้งเนี่ย ถือว่าเป็นช่วงเวลาแรกแห่งการรับอรุณประจำปีของทุกปี สมาชิกหลายๆคนคงจะเคยได้ยินและได้เห็นว่า ในช่วงเวลาของเดือนเมษาของทุกปี พระอาทิตย์จะลอดผ่านตรงกันทุกประตูทุกคนจะรู้แค่นี้ แต่วันละเวลาเนี่ยทุกคนจะไม่ค่อย โฟกัสหรือรู้ลึกลงไปว่าคือในช่วงวันเวลาไหน แล้วก็ปราสาทเนี่ย ที่เป็นที่เชื่อถือว่าแห่งบูชาแห่งองค์พระศิวะเนี่ย เกิดมาจาก ความลับหลายๆอย่างที่ถูกซ่อนอยู่ในปราสาท ที่หลายๆคนไม่รู้ ทุกคนรู้ว่าช่วงวันสงกรานต์เนี่ยมีพระอาทิตย์ ลอดทะลุตรงกันในเวลาเช้า ทุกประตู แต่ไม่มีใครเจาะลงไปว่าวันที่ประมาณเท่าไหร่ ด้วยปราสาทเนี่ยสร้างโดยภูมิปัญญาของ คนที่ มีความรู้ในเรื่องดาราศาสตร์แบบยิ่งยวดมากในสมัยอดีต เราต้องยอมรับว่าวิชาดาราศาสตร์ในสมัยอดีตเขามีภูมิปัญญาความรู้มามากกว่าเราทั้งที่เขาไม่มีกล้องจุลทรรศน์ไม่มีกล้องดูดาว แต่ทำไมเขาถึงรู้การโคจรของพลังงานต่างๆในโลกได้เป็นอย่างดีมากกว่าคนปัจจุบันซะด้วยซ้ำไป ยกตัวอย่างปราสาทหินพนมรุ้งเนี่ยในช่วงเวลาของวันที่2ถึง4เมษายนของทุกปี ก็คือไม่เกินนี้ พระอาทิตย์จะขึ้นตรงกันทุกประตู ซึ่งประตูที่พระอาทิตย์ลอดตรงกันมีทั้งหมด15ประตู15ประตูเนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นมิติของเทวาลัยที่ เพศชายให้พลังงานเพศหญิงอันนี้คือสิ่งที่หลายๆคนไม่รู้นะแต่เนี่ยถือว่าเป็นข้อดีที่ฟังวันนี้แล้วรู้ไว้เลย ทำไมถึงต้อง15ประตูเพราะ15ประตูเนี่ย เป็นการก่อเกิดพลังงานของพลังหยางหรือเพศชาย เข้าสู่พลังงานหญิงหรือเพศหญิง ที่อย่างถูกต้องโดยสมบูรณ์ เราจะเห็นว่าวงรอบของพระจันทร์คือ15วัน มันไม่ได้มาโดยบังเอิญนะแต่เราเนี่ยไปไขรหัส ของระบบสุริยะจักรวาลโดยผ่านปราสาทหินพนมรุ้งก็ว่าได้ในสมัยอดีตจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย แต่ใครจะรู้บ้างว่า ยังมีอีกหนึ่งวันในรอบ1ปีเนี่ย ที่ พระอาทิตย์ก็ขึ้นตรงทุกประตูเหมือนกัน อยู่ในช่วงกลางปีก็คือในช่วงของวันที่8ถึง10ของเดือนกันยา ที่พระอาทิตย์จะขึ้นตรงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ปราสาทเนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นตรงกันอยู่2ช่วงเวลา ก็คือช่วงเวลาของเดือนเมษากับเดือนกันยา ซึ่งพระอาทิตย์จะขึ้นลอดผ่านทั้ง15ประตู ในช่องระนาบเดียวกัน ในช่วงวันเวลาดังกล่าวเนี่ยในสมัยอดีตชนชั้นสูง ในระบบกษัตริย์เนี่ยก็จะทำการรับอรุณ โดยอรุณที่แรกเริ่มขึ้นมาเนี่ยจะผ่านแห่งองค์ ศิวลึง ซึ่งเป็นตัวแทนแห่งพระศิวะนี่ไง คือไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้ พระอาทิตย์เนี่ยจะขึ้นผ่านศิวลึง เปรียบเสมือนว่าเราได้รับคำอวยพรแห่งการก่อเกิดทุกสรรพสิ่ง ในวันที่เป็นมหาแห่งการเปลี่ยนปีของระบบสุริยคติ โดยผ่านพระศิวะเป็นผู้ประทานพร สร้างทุกสรรพสิ่งในโลกขึ้นมา เราก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้แหละคือจุดพีคเลย ที่ เราควรจะต้องศึกษาและทำความเข้าใจกับมันถ้าเราเป็นผู้หนึ่งที่ต้องการหวังพลังงานของธรรมชาติให้มาส่งเสริมและก่อกำเนิดตัวเรา ส่วนช่วงเวลาของวันที่8ถึง10กันยา ก็เป็นช่วงอีกเวลาหนึ่งที่พระอาทิตย์ส่งผล ผ่านแห่งองค์พระศิวะ ลอดครบ15ประตูเหมือนกันเปรียบเสมือนกับเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนฤดูกาล เป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนฤดูกาลที่จะเข้าสู่ พลังงาน ครึ่งหนึ่งกึ่งหนึ่งของปีแต่ใครจะรู้มั่งว่านอกจากพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ปราสาทหินพนมรุ้งเนี่ยยังมีช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ตกด้วย ที่ตรงกันทุก15ประตู ก็คือในช่วงเวลาของวันที่5ถึง7มีนาคมของทุกปี เวลาเย็นพระอาทิตย์จะตกตรงกันทุก15ประตู ผ่านมาเหมือนกัน ก็เปรียบเสมือนกับเป็นการก่อเกิด พลังงานสิ่งมีชีวิตโดยสมบูรณ์ และที่น่าแปลกใจมากกว่านั้นคือนี่ภูมิปัญญาของคนโบราณเลย ในขณะที่ขึ้นมี2ช่วงเวลาแน่นอนตกก็มี2ช่วงเวลา แต่ช่วงเวลาตกเนี่ย แม่นยำมากแม่นยำยังไง คือเราจะเห็นว่าตอนขึ้น เขาจะขึ้นในเดือนที่ลงท้ายด้วยยน ยนคือมี30วัน ก็คือเมษายนกับกันยายน พอช่วงเวลาตกมี31วัน ก็คือคม ช่วงมีนาคมกับตุลาคมของวันที่5ถึง7ภายใน2วันนี้ของเดือนตุลาคมที่มี31วัน เรากำลังจะบอกว่าสรรพสิ่งในโลกภูมิปัญญาของคนโบราณเขาก็ถึงบอกว่า ยามดวงเราขึ้น มันมีโอกาสน้อย แต่ยามระดวงเราตกมันมีโอกาสมากกว่ามันสอนเป็นอภิมหาปรัชญาไว้ ยามเราขึ้นมีเวลาแค่30วัน แต่ยามเราตก โอกาสที่เราจะตกมีมากกว่าโอกาสที่เราจะขึ้น การที่เราจะมีได้เราใช้ความเพียรอย่างยิ่งยวด ในการสร้างขึ้นมาสร้างจังหวะและโอกาสทุกชนิดขึ้นมา ใช้ความเพียรแบบเต็มที่ ใช้เวลาในการเพียรนานมากกว่าจะประสบความสำเร็จ แต่ เราสามารถ ล้มเหลวได้เพียงชั่วพริบตาเท่านั้น เหตุผลก็คือช่วงแห่งเวลาตกมันมีมากกว่าช่วงเวลาขึ้น นี่คือที่มาของพลังงานแห่งรูปลักษณ์ขององค์พระศิวะนาฏราช เราจะเห็นว่าพระศิวะปางนี้เป็นพระศิวะที่ น้อยคนมากจะบูชาเพราะไม่เข้าใจในเชิงรูปลักษณ์ของแห่งองค์พระศิวะนาฏราช เราเนี่ยอยากจะบอกให้รู้ว่า ตัวอาจารย์แขกเองเนี่ยนับถือพระอยู่ไม่เยอะหรอก นับถือเครื่องรางก็อยู่ไม่เยอะ แต่ ในปีนี้ตั้งแต่ต้นปีมาถ้าใครดูเทป ที่เราออกเนี่ย หรือที่เราไลฟ์สดจะเห็นว่าเราใส่สร้อยตอนนี้มีพระอยู่3องค์ ก็คือองค์หนึ่งข้างล่างเป็น ขุนช้างแน่ๆอาจารย์แขกไม่เคยเปลี่ยนเพิ่มมาในปีนี้ที่เห็นเด่นชัดก็คือตะกรุดกันชง ที่เพิ่มมาเห็นเด่นชัดในปีนี้ก็คือตะกรุดกันชง และไอ้ข้างนี้นี่หลายๆคน ไม่เคย เราก็ไม่เคยให้ใครเห็นนะ นี่อันนี้ ข้างนี้ก็คือ ศิวลึง อาจารย์แขกแขวนศิวลึงหรือบูชาปลัดขิกติดคอเลยที่มึงรู้จักจริงๆก็ศิวลึงนี่เป็นรูปลักษณ์ของพระศิวะ คือเทพที่ก่อเกิดทุกสรรพสิ่งเนี่ยอาจารย์แขกใส่อยู่ในปีนี้เท่านี้ด้วยเหตุผลที่ว่า พลังงานปีนี้ มันก่อเกิดทุกสรรพสิ่งได้ยากมาก เราเลยพกเพื่อความชัวร์เราก็เลยพกเทพแห่งการก่อเกิดติดตัวไว้ก็คือศิวลึงเป็นตัวแทนแห่งพระศิวะเนื่องจาก ตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้สร้างพระศิวะนาฏราชขึ้นมา แต่พอมาในปีนี้ เราได้ทำการสร้างพระศิวะนาฏราชตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็ทำการปลุกเสกมาเรื่อยๆ หลายๆพิธีจนเรามั่นใจ พร้อมกับมีการตอกเลขและโค้ดกำกับสร้างมาในพางของพระศิวะนาฏราช หมายถึงเทพแห่งการก่อเกิดทุกสรรพสิ่งในโลก เราอยากจะบอกว่าใครที่พลาดขุนช้างเนื้อนวโลหะมหาชนวน คุณไม่ควรพลาดพระศิวะปางนาฏราชนี้ ด้วยเหตุผลเดียวเลยคือว่า พระศิวะปางนาฏราชนี้ สร้างโดยเนื้อนวโลหะมหาชนวนขุนช้างเพียวๆ โดยไม่ผสมเนื้อใหม่ลงไปเลย คือเนื้อที่ทำการหล่อขุนช้างยังไง เนื้อที่ทำการหล่อพระศิวะนี้อย่างนั้น เนื่องจากว่ากูจะทำใส่เองไง เราจะทำเพื่อแขวนเอง เพราะฉะนั้น ในเทปนี้ บอกเป็น keyword กว้างๆเอาไว้ ว่า คุณ พลาด ขุนช้างเนื้อนวโลหะมหาชนวนมาแล้ว คุณก็อย่าให้พลาด พระศิวะนาฏราชเนื้อนวโลหะมหาชนวน ซึ่งเป็นเนื้อเดียวกับขุนช้างเนื้อนวโลหะมหาชนวนทุกประการ ถามว่าดียังไง แน่นอนพระศิวะนาฏราชคือปางกำลังไล่ลำมีความสุข สนุกสนาน ก่อสร้างพลังงานการเกิดใหม่ ไร้ซึ่งความทุกข์และชนะทุกสรรพสิ่ง เพราะฉะนั้นในเชิงรูปลักษณ์มันฟ้อง ในตัวมันเองอยู่แล้ว ในเรื่องของวัตถุมงคล เนื้อหาชนวนมวลสารสุดติ่งที่สุดของอาจารย์แขกแล้ว ก็คือเนื้อนวโลหะมหาชนวนที่ทำขุนช้าง เนื้อนี้ขุนช้างยังไง เนื้อนี้แบบนั้น เนื้อขุนช้างส่องแล้วเป็นยังไง เนื้อนี้ส่องแล้วเป็นแบบนั้น เพราะว่าเอาเนื้อเดิมทั้งหมดโดยไม่ผสมใหม่ มาทำเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถือเป็นจังหวะโอกาสที่คุณมีโอกาสแล้ว อย่างไรแล้วขอให้คุณโชคดีและครอบครองให้ได้ อยากจะบอกว่าเราสร้างมาน้อยมาก น้อยกว่าขุนช้างอีกนะ น้อยกว่าขุนช้างครึ่งหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เหตุผลทำไมถึงน้อยกว่า เพราะเนื้อไม่มีแล้วไง เนื้อมีเท่านี้ เพราะฉะนั้น จังหวะและโอกาสเป็นของคุณแล้วในการที่คุณจะครอบครอง อย่างไรแล้วเราขอให้ทุกท่านโชคดี และได้พระศิวนาฏราชเอาไว้ในครอบครอง สวัสดี
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ